สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋ช่องเอมินทีวีครั้งวันนี้เฮียจะมาเปลี่ยนตัวของกรองแอร์นะครับของนิสสัน Almera อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ เป็นรุ่นตัวของ Almera Note แล้วก็ Mark นะครับ กรองแอร์ นิสสันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างใต้นี้นะครับ เราต้องเอา ลองตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วมันจะอยู่ตรงขาวๆเปิดแฟลชก่อน นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับมันจะต้อง แกะด้านล่างตัวนี้ออก นะครับแกะด้านล่างตัวนี้ออกนะครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ใช้2นิ้วนะครับ เห็นไหมเห็นขาวๆนั่นปะ นั่นนะ กด บีบมันอย่างเงี้ยครับออกมานะครับโอ้ดำ ดูดิ โอ้ดำมากนะครับ โอ้ถึงว่าทำไมกลิ่นถ้ากลิ่นแอร์รู้สึกอับๆอ่ะก็ลองเปลี่ยนดูนะครับดู นะครับ ต่างกันลิบลับเลย แล้วก็ขอบเนี่ยเหมือนเฮียก็เพิ่งล้างแอร์แบบเองนะ มันจะชื้นๆหน่อยเห็นปะ นะครับ ดูคราบ เห็นไหมมีคราบน้ำด้วยแสดงว่า น่าจะต้องถึงเวลาล้างแอร์แล้วแหละ นะครับ ตอนใส่นะครับให้เรา บีบตัวนี้หน่อยนะครับบีบเนี่ย นะครับตอนใส่อะมันก็จะยากพอสมควรเดี๋ยวก่อนนะ ขอวางกล้องก่อน เราต้องกะ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นะครับใส่เข้าไป ทำไมมัน เหมือนมันจะ ใหญ่กว่าเลย โอเค เหมือนมันจะพอดีพอดีเลย ใกล้เคียงกันมากนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตอนใส่ มันจะเข้าไปใกล้เคียงกันมากเลย นะครับตอนใส่เนี่ย ก็จริงๆอ่ะมันจะมีเดือยตรงนี้ โอ้ย นะครับ มีเดือยตรงนี้นะครับเดือยตรงนี้ต้องไป เข้าล็อกด้านบนนะครับเห็นเดือยปะ มันต้องไปเข้าล็อกกับด้านบนนะครับ คือถ้าแปะไปตรงๆอ่ะ โอ้โหเหมือนไอ้นี่มันก็จะแบบพอดีพอดีอันเนี้ย ตัวแผ่นกรองนี่ก็พอดีเหลือเกิน อ่ะโอเคนะครับเดือยข้างบนน่ะมันต้องไปเกี่ยว ด้านในนะครับเวลากดต้องมีเสียงอย่างนี้นะ ถ้าไม่มีเสียงแบบนี้เดี๋ยวมันหลุดแน่นอนครับขับไปมันก็หลุดออกมานะครับแล้วก็เดี๋ยว เมื่อกี้ได้เปลี่ยนตัวของกรอง แอร์ไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ทำการอันนี้นิดนึงนะครับเป่าอากาศนะครับโดยการเปิด พัดลมเบอร์สูงสุดแล้วก็ปิดปุ่ม AC คือปุ่ม คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิ แอร์ไปถึงที่ 32 เพื่อเหมือนเป่าความชื้นในตัวของ คอยล์ไอ้คอยเย็นนะครับ จริงๆมันยังมี ตอนนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันเหม็นอับนิดๆแสดงว่าพอเราเปลี่ยนกรองแอร์ออกมาปุ๊บเนี่ยทำให้เห็นเลยว่ามันมีกลิ่นอับเพราะว่าตัวกรองแอร์มันเริ่มดำแล้ว ก็จริงด้วยนะครับเพราะว่ามีความรู้สึกจริงๆนะครับ คนเราที่นั่งรถบ่อยๆเนี่ยครับแล้วเป็นประจำจะรู้อยู่แล้วว่ากลิ่นเดิมๆจะเป็นยังไงถูกปะแล้วกลิ่นแปลกๆที่มันออกมาจากตัวของ ช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งก็จะรู้นะครับ ก็ให้เปลี่ยนถ้ามีความรู้สึกว่ามันเริ่ม ไอ้นี่นะครับ เริ่มเหม็นก็เปลี่ยนหรือไม่ถ้าก็ไปล้างแอร์นะครับล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้ก็ได้ก็ราคาประมาณสัก500อย่างนี้ นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป่าสักพักหนึ่ง ลมร้อนจะออกมานะครับ ลมร้อนจะออกมา โอเคนะครับวันนี้ก็มาเปลี่ยนให้ดูวิธีเปลี่ยนไม่ยาก นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง เอมินทีวีให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ